ประสบการณ์หลอนๆของนักดนตรี ที่ต้องไปเล่นดนตรีให้กับงานบวชในวัดแห่งหนึ่ง แล้วบังเอิญปวดท้องกระทันหัน ทำให้เขาต้องรีบเข้าห้องน้ำกลางดึก แล้วการเข้าห้องน้ำครั้งนี้เอง ที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆกับเรื่องที่มีชื่อว่า เณรอวดผี นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเบิร์ต เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่คุณเบิร์ตอายุประมาณสิบแปดปี ตั้งแต่เด็กจนโต คุณเบิร์ตได้มีโอกาสทำงานหลายอาชีพมากๆซึ่งอาชีพส่วนใหญ่ที่เขาได้ทำก็ล้วนเป็นอาชีพที่เขาเลือกที่จะอยากลองทำเอง แต่ก็มีอาชีพหนึ่ง ที่เขาไม่ได้เป็นคนเลือกเอง นั่นก็คืออาชีพดนตรี เพราะว่าอาชีพนี้พ่อของคุณเบิร์ตเป็นคนอยากให้เขาทำ เนื่องจากพ่อของเขาเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากๆและพ่อก็จะมีวงดนตรีเล็กๆวงหนึ่ง ซึ่งงานส่วนใหญ่ของพ่อ ก็จะเป็นงานบวชหรืองานแต่งในจังหวัด ส่วนคุณเบิร์ตก็ถูกพ่อสอนให้เล่นคีย์บอร์ดตั้งแต่เด็กๆบางครั้งที่มือคีย์บอร์ดลา พ่อก็มักจะให้คุณเบิร์ตขึ้นไปเล่นแทน เหมือนเขาจะเป็นตัวสำรองของวง ซึ่งเขาก็เล่นแบบนี้มาตั้งแต่อายุสิบสาม จนมาถึงอายุสิบแปด เขาก็ได้เล่นเป็นตัวหลักของวง และด้วยความที่ทุกงานมักจะเป็นงานรื่นเริง ทำให้เขาไม่ค่อยเจอผีเจอวิญญาณระหว่างที่ไปเล่นดนตรีเลย เพราะในงานก็มักจะมีเสียงดนตรีเสียงเครื่องเสียงดังเต็มไปหมด จนมีเหตุการณ์ที่เขาคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีครั้งหนึ่ง วงของพ่อคุณเบิร์ตได้ถูกจ้างให้ไปเล่นในงานบวชภายในจังหวัด ซึ่งงานจะถูกจัดในวัด มีทั้งหมดสองงาน และทั้งสองงานก็จัดวัดเดียวกัน แต่เป็นคนละวันกัน ทำให้งานครั้งนี้คุณเบิร์ตและคนในวงต้องนอนพักกันที่วัด วันถัดมาจะได้เล่นดนตรีต่ออีกงานได้เลย ลักษณะของวัดนี้เป็นวัดที่อยู่ต่างอำเภอ เข้าไปในวัดก็จะมีเวทีดนตรีใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง บริเวณรอบๆก็จะมีเต็นท์ที่เจ้าภาพเตรียมมา คุณเบิร์ตได้ยินว่าชาวบ้านบอกมาว่า คนที่บวชในวัดนี้ยังเป็นวัยรุ่น ทำให้มีเพื่อนค่อนข้างเยอะ และคนที่มางานบวชส่วนใหญ่ก็จะมาฟังเพลงกัน ด้านซ้ายมือของเวทีจะเป็นศาลาไม้เก่าๆ ที่เหมือนเป็นศาลาร้างไปแล้วไม่ได้ใช้ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นศาลาใหม่ เพลงที่คุณเบิร์ตเล่นก็จะเป็นเพลงช้าๆทั่วไปเพื่อรอพิธีการ หลังจากเล่นเสร็จก็จะมีผู้ใหญ่มาคล้องมาลัยแล้วก็กล่าวขอบคุณตามปกติ วันนั้นก่อนที่จะขึ้นเล่นดนตรีช่วงสองทุ่ม คุณเบิร์ตก็ทานข้าวที่เจ้าภาพเตรียมมาให้ก่อน ซึ่งคุณเบิร์ตจะเป็นคนที่แพ้น้ำมะขาม และเมนูส่วนใหญ่ที่เจ้าภาพเอามา ก็มีแต่น้ำมะขามผสมทั้งหมด เขาเลยเลือกที่จะไม่กิน ก่อนที่จะหันไปเจอกับรถขายลูกชิ้นอยู่ใกล้ๆเลยตัดสินใจเดินไปซื้อลูกชิ้นกินเพื่อรองท้อง จากนั้นก็ขึ้นไปเล่นเพลง ระหว่างที่เล่นไปได้สักพักเป็นช่วงพักเบรก ตอนนั้นอยู่ๆคุณเบิร์ตก็มีอาการปวดท้องขึ้นมา เหมือนว่าท้องเขาจะเสีย ตอนแรกเขาก็งงๆว่าทำไมท้องเสียแบบนี้ แต่พอนึกไปถึงลูกชิ้นที่เขากินเข้าไป เขาก็ลืมไปเลยว่า น้ำจิ้มลูกชิ้นก็ถูกทำมาจากน้ำมะขาม เขารีบบอกพ่อทันทีเลยว่าพ่อ เดี๋ยวผมมานะ ผมไปเข้าห้องน้ำก่อน ระหว่างนั้นก็พยายามมองซ้ายมองขวาหาห้องน้ำในวัด จนเขามองผ่านลำโพงซ้ายเวทีไปทางศาลาวัดเก่าๆ เห็นว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเลยรีบวิ่งเข้าไปทันที แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงห้องน้ำ คุณเบิร์ตก็เห็นเหมือนมีหลังใครสักคน เดินผ่านเขาแล้วก็เข้าห้องน้ำไป จนคุณเบิร์ตมาถึงหน้าห้องน้ำก็เห็นเป็นเณรคนหนึ่ง กำลังหันหลังทำอะไรสักอย่าง แล้วพอมองดีๆเหมือนว่าเณรกำลังแปรงฟันอยู่ เพราะตอนนี้ที่ปากของเณรมีฟองเต็มไปหมด คุณเบิร์ตไม่สนใจอะไรพยายามมองดูที่ห้องน้ำ เห็นว่าห้องน้ำมีอยู่สองห้อง ห้องแรกเหมือนจะเสียเพราะมีป้ายงานวัดวางทับประตู แล้วด้านในห้องนั้น ก็มีป้ายงานวัดอื่นๆกองอยู่เต็มไปหมด ส่วนห้องน้ำอีกห้องเหมือนจะใช้งานได้ตามปกติ เขาเลยหันไปถามเณรว่า เณร ห้องน้ำข้างๆใช้งานได้ไหม เณรก็หันมามองหน้าคุณเบิร์ตแล้วก็พูดว่า แจ็ค แจ็ค เหมือนเณรจะสื่อว่าให้เขาเรียกตัวเองว่าแจ็คแทนคำว่าเณร ตอนพูดฟองยาสีฟันก็ยังเต็มปากเขา คุณเบิร์ตเลยถามไปว่า โอเคแจ็ค ห้องน้ำข้างๆเข้าได้ไหม เณรแจ็คก็ผงกหัวให้ แล้วก็บอกว่าใช้ได้เข้าไปสิ คุณเบิร์ตเลยรีบเข้าไปแล้วก็ทำธุระส่วนตัวทันที ห้องน้ำในวัดที่นี่ค่อนข้างเก่า โถส้วมจะเป็นโถนั่งยองๆด้านข้างก็จะเป็นปูนก่อเล็กๆสำหรับใส่น้ำส่วนประตูก็จะเป็นประตูไม้ไม่มีกลอนล็อก ก่อนจะทำธุระส่วนตัวคุณเบิร์ตได้เอาขาข้างหนึ่งยันประตูไม้เอาไว้ เพราะด้วยความที่เป็นไม้ มันก็ไม่ตรงล็อก แล้วเขาก็ถีบจนประตูไม้ปิดสนิท ด้วยความที่ท้องเสียเลยต้องใช้เวลานาน ตอนนั้นเองเหมือนว่าวงดนตรีจะเริ่มขึ้นมาเล่นแล้ว แล้วก็มีเสียงประกาศจากพ่อของคุณเบิร์ตพูดใส่ไมค์ขึ้นมาว่า เบิร์ต เบิร์ตอยู่ไหนประจำที่ด้วย ส่วนคุณเบิร์ตก็ยังทำธุระไม่เสร็จ แต่เขาก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นมาแล้ว เหมือนพ่อเขาจะตัดสินใจเล่นก่อน โดยไม่มีมือคีย์บอร์ด พอทำธุระทุกอย่างจนเสร็จ ก็หยิบขันตักน้ำที่มีอยู่แค่นิดเดียวขึ้นมาทำความสะอาด แล้วในตอนนั้นเอง อยู่ๆ ก็มีเสียงใครบางคนเดินเข้ามาในห้องน้ำ จากที่คุณเบิร์ตฟังมีทั้งหมดสองคน และทั้งสองก็เหมือนจะมีปัญหากัน เขาเดินเข้ามายืนอยู่หน้าประตูห้องคุณเบิร์ต คนแรกที่เป็นเด็กเหมือนอายุประมาณสิบกว่าๆพูดขึ้นมาว่า พี่ ผมขอเถอะพี่ ส่วนอีกคนที่เสียงเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า เออ กูให้มึงมากี่ครั้งแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหมว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งสุดท้าย เขาไม่ให้แล้ว เป็นน้ำเสียงที่โมโหมากๆ ตอนนั้นคุณเบิร์ตจำรายละเอียดที่ทั้งสองคนคุยกันได้ไม่เยอะมาก แต่เขาก็จับใจความได้ประมาณว่า เด็กคนนี้กำลังร้องขอชีวิตแล้วเขาก็พูดว่า พี่ อย่าทำผมเลย แล้วก็มีเสียงเหมือนเหล็กอะไรบางอย่างเคาะที่ท่อน้ำหน้าห้องน้ำ สักพัก ก็มีเสียงเหมือนเหล็กหล่นลงมา คุณเบิร์ตตกใจมาก จะออกไปก็ไม่กล้า เขาลองก้มมองดูที่ใต้ประตู ก็เห็นว่าที่หล่นมานั้นเป็นมีดสปาร์ต้าใหญ่ๆเล่มหนึ่ง เขาไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นหัวใจเขาหล่นไปอยู่ตะตุ่ม คิดว่าถ้าออกไปตอนนี้คงโดนลูกหลงแน่ๆ เขามองซ้ายมองขวา พยายามดูว่าจะออกทางไหนได้บ้าง แต่ในห้องน้ำ ก็มีแต่ป้ายไวนิลใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ วินาทีนั้นเอง เสียงคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มันมีคนอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าวะ จากนั้นก็มีเสียงเหมือนคนที่อยู่ข้างนอกพยายามจะปีนห้องน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะมองด้านบน คุณเบิร์ตตกใจมากเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยเอาป้ายไวนิลที่อยู่ด้านข้างมาบังตัวไว้ เขาเริ่มตัวสั่น ทำอะไรไม่ถูก ตอนนั้นก็กลัวว่าจะโดนลูกหลงไปด้วย เสียงคนที่อยู่ข้างนอกก็พยายามตะเกียกตะกายมองขึ้นมาด้านบน แต่เหมือนว่าเขาจะมองไม่เห็น เพราะโชคดีที่ป้ายไวนิลทับคุณเบิร์ตสนิทพอดีแล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนเด็กที่อยู่นอกห้องน้ำถีบผู้ใหญ่ จนผู้ใหญ่คนนั้นร่วงลง ก่อนจะมีเสียงวิ่งออกไปจากห้องน้ำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คุณเบิร์ตพยายามเงี่ยหูฟัง ตอนนั้นเสียงดนตรีก็ยังเล่นอยู่ปกติ สักพักก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้น โอ๊ย คุณเบิร์ตคิดในใจว่าเด็กคนนั้นคงไม่รอดแล้วแน่ๆ เขาตัดสินใจผลักป้ายไวนิลกลับไปไว้ที่เดิม แล้วก็ยืนขึ้น ในขณะที่ขาของเขายังค่อมส้วมอยู่ ตอนนี้เขาได้แต่รอดูว่าจะออกไปตอนนี้ดีไหม แต่ถ้าออกไปทางด้านหน้าแล้วเจอผู้ใหญ่คนเมื่อกี้ เขาคงซวยแน่ๆถ้าจะปีนออก ก็กลัวจะเสียงดังตอนกระโดดอีก ยังไม่ทันที่เขาจะหาทางออกดีๆได้ ก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำอีก แต่สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ คนที่เดินมามีสองคน เป็นเด็ก และผู้ใหญ่ แล้วเสียงก็เหมือนกับเด็กคนเมื่อกี้ และที่น่าแปลกไปกว่านั้น คือเด็กคนนั้นพูดเหมือนเดิม เขาพูดว่าพี่ ผมขอเถอะ ส่วนอีกคนที่เป็นเสียงผู้ใหญ่ก็พูดขึ้นมาว่า เออ กูให้มึงมากี่ครั้งแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหมว่าครั้งนี้มันครั้งสุดท้าย เขาไม่ให้ ตอนนั้นคุณเบิร์ตสับสนไปหมด เขางงว่าเมื่อกี้เด็กคนนั้นโดนจัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงยังกลับอยู่ที่หน้าห้องน้ำ ซ้ำยังพูดคำเหมือนเดิม เขาคิดในใจว่า อย่าบอกนะว่าจะมีเสียงมีดหล่นมาอีก และตอนนั้นเอง ก็มีมีดหล่นจริงๆซึ่งก็เป็นมีดสปาร์ตาเล่มเดิม เหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมือนกับก่อนหน้านี้มากๆราวกับว่ามันเกิดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผู้ใหญ่ไม่ได้ปีนห้องน้ำมีแต่เสียงเด็กวิ่งหนี แล้วผู้ใหญ่คนนั้นก็วิ่งตาม คราวนี้คุณเบิร์ตมองซ้ายมองขวาเขาคิดว่าไม่ไหวแล้วไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกมันคืออะไร กลัวก็กลัว เขายืนสั่นน้ำตาไหลฉี่เลอะเต็มกางเกงไปหมด แต่เขาคิดได้อย่างเดียวว่า ยังไงเขาก็ต้องออกไปข้างนอกให้ได้ก่อน เขาหันมองดูด้านหลัง เห็นว่าตรงกำแพงไม้มีจุดหนึ่งที่มันผุ แล้วข้างๆตรงที่ใส่น้ำ ก็มีท่อนไม้เล็กๆที่พองัดได้อยู่ เขาเลยใช้ท่อนไม้นั้นงัด จนสุดท้ายด้านหลังก็มีรูพอให้มุดออกไปได้ เขาพยายามมุดอย่างทุลักทุเล แล้วด้านนอกก็มีโคลนเลอะเต็มไปหมด สุดท้ายเขาก็ตะเกียกตะกายออกมาได้รีบออกจากจุดๆนั้น ตอนนั้นเสียงเรียกของพ่อที่อยู่บนเวทีก็ยังคงเรียกอยู่ คุณเบิร์ตมองชุดตัวเองที่เต็มไปด้วยโคลน เลยคิดว่าต้องหาน้ำมาล้างก่อน เพราะยังไงชุดเขาก็สีเข้ม ต่อให้เปียก คนดูก็คงดูไม่ออก เขาหันไปที่ศาลาเก่า เห็นว่ามีก๊อกน้ำอยู่ด้านหน้าเลยรีบเดินเข้าไป ในตอนที่เดิน ก็เห็นว่าตรงนั้นมีเณรแจ็คนั่งอยู่ แล้วเณรก็ยังบ้วนปากไม่เสร็จ ฟองยังเต็มปาก เณรแจ็คนั่งหัวเราะคุณเบิร์ตระหว่างที่เขาเดินไปที่ก๊อกน้ำ คุณเบิร์ตโกรธมาก เพราะเหมือนว่าเณรแจ็คจะเห็นทุกอย่าง แต่เขากลับไม่ตะโกนให้คนอื่นช่วยเลย เณรแจ็คได้จะยืนหัวเราะอยู่แบบนั้น คุณเบิร์ตเลยคิดในใจว่า นี่ถ้าไม่ใช่เณรนะ โดนเขาแน่ๆ แล้วเณรแจ็คก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า ไอ้ปึ่งเอ้ย เดี๋ยวก็เจอเขาแทงกันตายอีก ซึ่งคำว่าไอ้ปึ๋งมีแค่เพื่อนของคุณเบิร์ตที่พูดแบบนั้น แต่เขาคิดว่าคงเป็นคำด่าทั่วไปของคนแถวนั้นเลยไม่ได้สนใจอะไร เขารีบล้างตัวจนเสร็จ แล้วก็ชี้หน้าเณรแจ็คพร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลิกงานก่อน เจอกันแน่ แล้วคุณเบิร์ตก็กลับไปเล่นตามปกติ จนคืนนั้นก็จบไป พวกเขาต้องไปนอนที่ศาลาใหม่จนเช้า พวกเขาก็ต้องรีบตื่น เพราะพระต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นฉันข้าวตอนเช้า คุณเบิร์ตคิดว่าเช้านี้ต้องเจอเณรแจ็คแน่ๆ เดี๋ยวจะเข้าไปคุยด้วยซะหน่อย แต่พอพระมานั่งเตรียมจะฉัน เขาก็หันมองพระทุกรูป ตอนนั้นจำได้ว่าเณรแจ็ค จะอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ แต่คนที่เขาเจอเด็กสุด มีแค่อายุประมาณ สิบห้า ไม่เห็นเณรแจ็คเลย พอพระฉันเสร็จ คุณเบิร์ตเลยเดินไปถามเณรคนที่อายุใกล้เคียงกับเขาว่า เห็นเณรคนที่ชื่อเณรแจ็คบ้างไหมครับ แล้วก็บอกหน้าตาเณรแจ็คไป แต่เณรคนนั้นกลับตอบมาว่า ไม่มีนะ มีแค่ผมนี่แหละเด็กสุดแล้ว คุณเบิร์ตก็คิดในใจ หรือว่าจะเป็นเณรวัดอื่น เพราะที่วัดนี้จัดงานคงมีเณรแอบมาหนีเที่ยวแน่ๆ แต่เขาก็คิดว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงก็ต้องเล่นอีกคืน เดี๋ยวก็คงได้เจอเณรแจ็คอีก พอคืนที่สอง เขาก็เล่นดนตรีตามปกติ หันไปมองที่ศาลาเก่า ปรากฏว่ามีเณรสามคน นั่งมองเขาเล่นดนตรีผ่านลูกกรงด้านในศาลาอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเณรแจ็คด้วย แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ เหมือนเณรแจ็คจะแปรงฟันอีกแล้ว เพราะในปากของเณรแจ็คมีฟองเต็มไปหมด คุณเบิร์ตก็คิดว่ารอบนี้ถ้าเล่นเสร็จจะต้องลงไปคุยให้ได้ พอเล่นจบ ก็เก็บเครื่องดนตรีในส่วนของตัวเองเสร็จเรียบร้อย เขาก็หันไปบอกกับพ่อว่า พ่อ เดี๋ยวผมมานะ เสร็จแล้วเขาก็รีบเดินตรงไปที่ศาลเก่าๆ คิดว่าเณรแจ็คต้องอยู่กุฏิตรงนั้นแน่ๆ แต่พอเดินไปถึงก็เจอหลวงพ่อท่านหนึ่งเดินอยู่ เลยถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ เณรแจ็คอยู่แถวนี้ไหมครับ หลวงพ่อก็เหมือนจะทำสีหน้างงๆแล้วก็บอกว่า เณรแจ็คไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คุณเบิร์ตก็พยายามอธิบายรูปร่างหน้าตาให้ฟัง แต่หลวงพ่อก็คิดสักพักแล้วท่านก็พูดว่า เณรแจ็คที่บวชวัดนี้ไม่มีนะ มีแต่เณรแจ็คที่ตาย พอได้ยินหลวงพ่อพูดแบบนั้น คุณเบิร์ตถึงกับนิ่ง แล้วถามหลวงพ่ออีกว่า เณรแจ็คที่ตาย หมายถึงยังไงล่ะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยถามว่า แล้วโยมไปเจออะไรมาล่ะ เขาก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเมื่อวานได้ยินเสียงคนวิ่งแทงกัน แล้วเณรแจ็คก็ยืนดูอยู่ ไม่ยอมเรียกคนมาช่วย ตอนนั้นเขากำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำหน้าศาลาเก่า ยังไม่ทันที่จะเล่าจบ หลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่า โยมพูดว่าโยมเข้าห้องน้ำศาลาไหนนะ เขาเลยชี้ให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อเลยบอกว่า เดี๋ยวนะโยม เดี๋ยวโยมไปที่ศาลาเก่ากับอาตมา พอไปถึง หลวงพ่อก็ชี้ห้องน้ำให้ดูแล้วก็บอกว่า ห้องน้ำมันใช้ไม่ได้แล้วโยม โยมเข้าไปได้ยังไง พอคุณเบิร์ตมองไปดู เขาถึงกับตกใจ เพราะห้องน้ำนั้นเหมือนกับห้องน้ำร้าง ที่มีตุ๊กแกเกือบยี่สิบตัวปีนอยู่ เขาทำอะไรไม่ถูก เพราะเขาเป็นคนที่กลัวตุ๊กแกสุดๆ ถ้าเจอห้องน้ำสภาพแบบนี้ ยังไงเขาก็ไม่เข้าไปแน่ๆ พอเข้าไปข้างในห้องน้ำ ก็เห็นว่าป้ายที่เขาเอาบังเมื่อคืน เป็นป้ายที่มีรูปหลวงพ่อ คิดว่าคงเป็นแบบนั้น ผีถึงกลัว แล้วด้านหลังที่เขามุดออกมา ก็มีกองพวงหรีดเก่าๆอยู่ทิ้งเต็มไปหมด แล้วอีกอย่างคือด้านหลังห้องน้ำมีหญ้าขึ้นสูง บังห้องน้ำจนแทบจะมองไม่เห็น ต่างจากเมื่อคืนที่เขาเห็นมากๆ แต่ในห้องน้ำก็มีร่องรอยแหวกแล้วก็งัดของเขาจริงๆ คุณเบิร์ตถึงกับพูดอะไรไม่ออก หลวงพ่อเลยบอกว่า เมื่อวานก่อน มีคนมาส่งยาแล้วก็มีการวิ่งแทงกันตายจริงๆ แต่ตอนนั้นเป็นวันก่อนที่โยมจะมาเล่นนะ คุณเบิร์ตยังคงอึ้งกับสิ่งที่เจออยู่ พอหันไปมองหน้าห้องน้ำ ตรงนั้นก็กลับมีแต่ป่าไผ่เต็มไปหมด ซึ่งยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ เพราะเมื่อคืนเขาได้ยินเสียงของสองคนนั้นวิ่งเข้าไปเกือบสองร้อยเมตร แต่ป่าไผ่มันทึบมากๆ ที่แทบจะเดินเข้าไปไม่ได้เลย แล้วเขาก็ถามหลวงพ่อไปอีกว่า แล้วเณรแจ็คล่ะครับ หลวงพ่อก็ชี้ไปยังจุดที่วางโกศกระดูกแล้วก็บอกว่า เณรแจ็ค ก็มีแต่กระดูกอยู่ตรงนั้นแหละ ในคืนเกิดเรื่องเณรแจ็คไปเห็นเขากำลังส่งยากัน เลยโดนจับเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกเข้าปาก ตอนนั้นก็ไม่มีใครเห็น กว่าคนจะมาเห็นเณรแจ็คอีกทีตอนนั้นก็เช้าแล้ว ทำให้ไม่สามารถช่วยชีวิตเณรแจ็คได้ทัน คุณเบิร์ตนึกไปถึงทุกครั้งที่เขาเจอเณรแจ็ค หรือที่เห็นฟองเต็มปากจะไม่ใช่ยาสีฟัน เขากลัวมากๆเลยยกมือไหว้หลวงพ่อแล้วก็รีบกลับมาช่วยพ่อยกของจากนั้นก็รีบกลับบ้านไป ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องหลอนๆครั้งแรกในชีวิตที่เขาเจอ แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปไม่ถึงปี กลับมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง มีครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงสงกรานต์เขาได้ไปเล่นดนตรีในงานแห่งหนึ่ง ซึ่งงานนั้นก็มีวัยรุ่นอยู่เต็มไปหมด จนมีช่วงหนึ่งที่เขาเกิดการตีกัน แล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งอุ้มร่างผู้ชายแล้วก็เอามาวางไว้บนเวทีในลักษณะถูกมีดแทง ที่ท้องมีเลือดเต็มไปหมด แล้วผู้ชายคนที่อยู่บนเวทีก็กระอักตายคาเวทีตรงนั้นเลย ส่วนผู้ชายที่อุ้มเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่า ใครแทงเพื่อนกู จากนั้นตำรวจก็เข้ามาเคลียร์ดนตรีวันนั้นก็ต้องเลิกไปกระทันหัน คุณเบิร์ตเลยได้นึกถึงคำที่เณรแจ็คเคยพูดว่า ไอ้ปึงเอ้ย เดี๋ยวมึงก็เห็นคนแทงกันตายอีก หรือว่าที่เณรแจ็คพูดถึง จะเป็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณเบิร์ตได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ